สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันในช่องอิกคิวซัง channel นี่ผมจะพามาดูตัวอย่างหนังนะครับ จะดูตัวอย่างหนังเรื่องอะไรนะครับเราติดตามชมนะครับ นี่เป็น EP ที่ 4 แล้วนะครับท่านผู้ชม เราไปดูกันเลยว่าผมจะพาไปดูตัวอย่างหนังเรื่องอะไร และวันนี้นะครับ ผมจะพาท่านผู้ชมไปดูตัวอย่างหนังเรื่อง บัวผันฟันยับนะครับท่านผู้ชม ดูตัวอย่างหนังเรื่องบัวผันฟันยับ EP ที่ 4 แล้วนะครับ เราไปดูกันเลย Let's go บัวผันโอ้น่าดูนะครับ ฟันกันนะครับ
แม่งฟันยับเลยว่ะ
หวมลูกศิษย์สายหวาน
ฉันกับแม่เนี่ยมาจากอุดรจ้ะฝีมือการต่อสู้ของพี่บัวผันเนี่ยเก่งฉกาจยิ่งนัก ฉันก็เลยอยากจะมาขอฝากตัวเป็นศิษย์หน่อยจะได้ไหมจ๊ะ
ยิ้มทีฉันดีใจวุบวับ
ลูกอยากเป็นศิษย์แต่แม่อยากเป็น
ต่อไปเนี่ยเรานะ
อ่านไม่ทัน
กินน้ำร่วมสาบานกัน
รุ่นเราเนี่ยไม่ต้องดื่มสาบานแล้วกูว่ามันกระจอกกรีดเลือดสาบานเห็นไหมกูไม่เป็นไรเลย
มึงจะเจ็บได้ยังไงแล้วมึงกรีดแขนกู
ความลับของบัวผันคืออะไร
ลูกชายมึงนะไม่คิดอยากจะมีเมียบ้างเหรอ
มันคิดนะ มันบอกกับฉันว่า ถ้ามันจะแต่งเมียนะแม้จะว่าไง
เซ็งวะแช่งอีผู้หญิงคนนั้นดีกว่า ขอให้อีผู้หญิงคนนั้นเจอแต่เรื่องเฮงซวย
ขอให้หนูมีแต่โชคช่วยในท้ายที่สุด
ขอให้ขี้กากขึ้นเต็มหลัง
ขอให้มีหนังหน้าสวยสด
ขอให้เจ็บป่วยทุรนทุราย
แต่ขอให้ร่างกายแข็งแรงแข็งแรง
ขอให้มันตายโหงตายห่า
ใครมาด่าขอให้แม่งตายก่อน
สาธุทำไมกูแช่งแล้วกูรู้สึกทะแม่งทะแม่งวะ
อันตรายที่ใกล้เข้ามา
ไอ้พวกแก๊งซากุระคลั่งมันมาป้วนเปี้ยนแถวหมู่บ้านเรา
แบบนี้แปลว่าพวกมันจะมาเอาหลวงพ่อเลิกของหมู่บ้านเราเหรอคะ
เฮ้ย มึงจะตดทำไมตอนนี้วะ
มันอันไม่อยู่จริงๆอะจ๊ะ
ไปเอ้ย
ทีมบัวผันพร้อมลุยดูปืนใหญ่ก่อน
มันเอาพาไปแล้ว
มึงดึงเชือกข้างซ้ายมันจะไม่ปีกสำรองออกมา
อลังการเกิน
ชิบหายกูบอกผิดทาง
บัวผันฟันยับ
อีบัว เอ็งหายหัวไปไหนมาทั้งคืน
24 พฤศจิกายนนี้ในโรงภาพยนตร์นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับพามาดูตัวอย่างหนังเรื่อง บัวผันฟันยับนะครับท่านผู้ชมนะครับ นี่เป็น EP ที่ 4 นะครับ EP ที่ 5 ผมจะพามาดูตัวอย่างหนังเรื่องอะไรนะครับ เราติดตามชมนะครับ ขอลาไปก่อนนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย ปุ๊บปุ๊บ